รีโว่ยกสูงนะคะ คันนี้ตัว E รองท็อปนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้จะเป็นตัว E Plus นะเปิดราคาไปเลยอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาท ส่วนลด สองหมื่น นะคะ ค่างวด เก้าพันสี่ร้อย นะ ราคานี้ฟรีดาวน์ อยากค่างวดถูกลงก็แนะนำดาวน์เพิ่มเนาะ รถบ้านเพิ่งเข้ามาใหม่สี่ประตูไม่ค่อยเอาเข้ามานะคะ ถ้าเป็นโตโยต้านะ ให้ดูแต่หน้าของเครื่องเลย เดิมเดิม เดิมหมดเลยนะคะ บอดี้รถแล้วก็แผ่นเพจมอกอยู่แบบนี้ อ่าโฉมหน้าหล่อๆแบบนี้เลย เบรกเป็น เอ บี เอส นะคะ ล้อเป็นล้อเดิมแบบนี้นะคะ กระจกเป็นโครเมียม มือจับเป็นโครเมียม เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสน เบาะผ้ารอบคันนะ พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงได้ หน้าจอเชื่อมบลูทูธ เกียร์ธรรมดา มีแอร์แบ็กสามลูกครับผม ฟังก์ชันเสริม นี่ กุญแจรีโมทกระจกเป็นไฟฟ้าทั้งระบบ เอาให้ดูห้องผู้โดยสารนิดนึง อ่ะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เนื่องด้วยว่ารถเข้ามาใหม่เนาะ บอดี้สวยๆแบบนี้หล่อๆแบบนี้เลย ก็ถ้าลูกค้าสนใจอยากซื้ออยากจับอยากจองนะคะ ลิงก์ไลน์เบอร์โทรจะปักหมุดด้านบนด้านล่าง กดแสดงเพิ่มเติมเรียกทักเรียกโทรมา ต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่สุดร้อยฟรีหนึ่งบาทจ้า